เข้าสู่ช่วงซัมเมอร์เต็มตัวพี่น้องครับช่วงปิดเทอมและฤดูร้อนนะครับผมพี่น้องบ้านใดที่อยากได้ของขวัญไปฝากลูกนะครับผมเอาตัวนี้ไปนะครับสระน้ำพับได้บ่ต้องเป่าลมพี่น้องครับตัวนี้ใส่ดีมากๆเลยนะครับผมบ่ต้องไปเสียเวลาเป่าลมนะครับกางออกได้ง่ายๆในตัวเลือกก็จะมีแต่ขนาด หนึ่งจุดหก เมตร สอง เมตรนะครับตัวใหญ่สุดที่ สาม เมตร ราคาเริ่มต้นที่หลักร้อยมาจนถึงหลักพันพี่น้องครับพันต้นๆเองนะครับผมตัวนี้ใส่ดีนะครับผมนี่เวลาเราจะเล่นเราก็เติมน้ำเล่นเลยแล้วเวลาเก็บกะเฮากะเปิดน้ำออกมีช่องระบายสามมีช่องปล่อยน้ำในสามรูเลยนะครับผมปล่อยน้ำเร็วแล้วก็พับเก็บง่ายๆเคลื่อนย้ายสะดวกพกพาสะดวกเลยนะครับผมวัสดุแข็งแรงเกรดแม่และเด็กพี่น้องครับตัวนี้ใช้งานดีมากนะครับผมแข็งแรงมากนี่ฮะเฮาแค่กางออกแล้วก็เพียงแค่เติมน้ำกะเล่นได้เลยพี่น้องครับบ่ว่าพี่น้องจะไปเที่ยวสงกรานต์เอาไปเที่ยวเขื่อนกับพกพาไปได้นะครับกางออกมาแล้วก็เติมน้ำเล่นกันแบบนี้เลยครับผมสินค้าดีภาพสินค้าตรงปกคัดมาให้แล้วพี่น้องครับหากพี่น้องตามหาสระว่ายน้ำพับได้ส่วนตัวนะครับผมเอาไปติดบ้านไว้ช่วงซัมเมอร์เด็กๆชอบเลยนะครับผมเอาจะได้มาทำกิจกรรมร่วมกันแบบนี้นะครับกับลูกกับครอบครัวนะครับผมหากพี่น้องสนใจเลือกขนาดที่ตะกร้าล่างครับ